Celebration on the auspicious occasion of His Majesty the King's 6th Cycle Birthday Anniversary, the 28th of July, 2024 Monday. Now documentary on the sixth cycle of His Majesty's birthday in Aerodromian, episode, Royal Duties in Sports. พระราชกรณียกิจด้านกีฬาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในฐานะผู้แทนพระองค์และในส่วนของพระองค์เองอาทิพระราชทานไฝ่พระเลิกกีฬายาวชนแห่งชาติพระราชทานพระราชวรกาศให้นักกีฬาไทยผู้นำความสำเร็จนำกิยศมาสู่ประเทศชาติเข้าเฝ้าทุลอองธุลีพระบาทรับพระราชทานรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมรับพระราชทานพลและทรงแสดงความชื่นชมยินดีที่นำความสำเร็จ นำกิตยศมาสู่ตนเองสู่วงศตระกูลและประเทศชาตินอกจากนี้พระองค์ทรงเป็นประธานในกิจกรรมไบฟอร์มัมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชุมพรรษา83พรรษา12สิงหาคม2558และกิจกรรมไบค์ฟอร์เดปั่นเพื่อพ่อ เนื่องในโอกาสมหามงคลเจริญพระชนมพรรษา88พรรษา5ธันวาคม2558ในหลวงรัชกาลที่9โดยมีวัตถุประสงค์ให้ประชาชนแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และส่งส่งเสริมปลูกฝังให้ประชาชนรักการออกกำลังกาย